เมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำเมืองกีฬา จังหวัดบุรีรัมย์ถูกแต่งตั้งเป็นจังหวัดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารแห่งราชอาณาจักรสยาม เป็นเมืองแห่งความรื่นรมย์ตามความหมายของชื่อเมือง อุดมไปด้วยปราสาทหินน้อยใหญ่ พร้อมทั้งเป็นผู้นำทางด้านกีฬา เช่น กีฬาฟุตบอล และทั้งยังประกอบด้วยชาติพันธุ์ที่หลากหลาย ทั้งลาวนางรอง ส่วย เขมร เป็นต้น จึงทำให้มีวัฒนธรรมที่มากมายและหลากหลายแตกต่างกันไป จึงทำให้จังหวัดบุรีรัมย์มีชุมชนที่มีชื่อเสียงทางด้านกลุ่มวิสาหกิจ นั่นก็คือชุมชนบ้านโคกว่าน ชุมชนข้าวเม่า คนเก่าสองเมือง ลือเลื่องกระเดื่องไม้ หลากหลายวัฒนธรรม ที่มาและประวัติของบ้านโคกว่าน บ้านโคกว่าน ในอดีตชุมชนแห่งนี้มีต้นว่านเป็นจำนวนมาก ซึ่งชาวบ้านจะปลูกไว้เพื่อรักษาโรค จึงเป็นที่มาของชื่อชุมชนบ้านโคกว่าน ประวัติความเป็นมา กลุ่มที่อพยพเข้ามาเป็นกลุ่มแรก คือครอบครัวของคุณตาเกิ้งนวลปักศรี ซึ่งเป็นชาติพันธุ์ชาวเขมร และต่อมาเป็นครอบครัวของคุณตาเอี้ยงนุชสาย คุณตาปอยบุญรอด และคุณปู่นาคชื่นชูได้อพยพตามมา จนเกิดเป็นชุมชนบ้านโคกว่านจนถึงปัจจุบัน ทางด้านทิศเหนือติดกับบ้านบุคราม ตำบลหนองสโหน อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ทางด้านทิศใต้ติดกับบ้านน้ำใส ตำบลอีสานเขต อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ ทางด้านทิศตะวันออกติดกับบ้านราชนิยม ตำบลโคกตูม อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ทางด้านทิศตะวันตกติดกับบ้านบุตะเวท ตำบลหนองกง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ พื้นที่ของบ้านโคกว่านมีทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยสาม ไร่ ซึ่งภูมิอากาศจะเป็นลักษณะอากาศที่ร้อน สภาพดินส่วนใหญ่จะเป็นดินร่วน คลองน้ำจะมีคลองน้ำรอบหมู่บ้านชื่อคลองน้ำปะเทียย กลุ่มชาติพันธุ์ของชาวบ้านโคกว่าน มีทั้งชาวเขมรและชาวลาว ภาษาในชุมชนจึงมีการสื่อสารทั้งภาษาเขมรและภาษาลาว อาชีพส่วนใหญ่ในชุมชนประกอบด้วยการทำนา ทำสวน ทำไร่ และอาชีพหลักคือการผลิตข้าวเม่า ซึ่งเป็นจุดเด่นหลักของชุมชนบ้านโคกว่าน สถานที่สำคัญในชุมชน ก็คือวัด ซึ่งวัดแห่งนี้ชาวบ้านในชุมชนจะร่วมด้วยช่วยกันจัดกิจกรรมตามประเพณีและโอกาส และสถานที่สำคัญอีกหนึ่งแห่งที่ชาวบ้านนับถือก็คือศาลปู่ย่า ซึ่งชาวบ้านในชุมชนจะมาขอพรบนบานศาลกล่าวตามโอกาสที่จำเป็น และสถานที่สำคัญอีกหนึ่งแห่งที่ขาดไม่ได้ ที่เกิดจากการร่วมแรง ร่วมใจ ร่วมกำลังของชุมชน นั่นก็คือศูนย์ข้าวเม่าชุมชนในหมู่บ้าน จุดเด่นของชุมชนคือ ชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้านมีรายได้ มีความสามัคคี มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แต่จุดด้อยเพราะว่าในปัจจุบันมีการผลิตข้าวเม่าที่น้อยลง ซึ่งผลจากจุดเด่นของชุมชนที่เข้มแข็ง ทำให้ชุมชนได้รับรางวัลหนึ่งในห้าชุมชนท่องเที่ยว โอท็อปนวัตวิถี จังหวัดบุรีรัมย์ และหนึ่งในร้อยหกสิบชุมชน โอท็อปนวัตวิถี ระดับประเทศ